เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Payday 2 นะครับ วันนี้ผมอยู่กับชาวแก๊ง อีก 2 คนก็คือน้องเติ้ลนะครับ เตะสไตเกอร์กับ น้องโอ๊ตนะครับหัสวัฒน์นะครับ ตอนนี้เขาเล่นนำผมเลเวลสูงกว่าผมไปหมดแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกว่าPayday เนี่ยจะเป็นเกมที่มีทั้งภารกิจที่แบบ บู๊แหลกแล้วก็ ปนเงียบนะครับ เราทำภารกิจเงียบกันไปหลายครั้งแล้ว วันนี้เราจะมาบู๊แหลกกันบ้างนะครับ โดยภารกิจวันนี้คือ Watchdog นะครับ ในระดับความยาก 1 ดาวหรือระดับ Hard นั่นเอง เรากำลังจะ เริ่มต้นกันแล้วนะตอนนี้ ในเมื่อมันเป็นภารกิจประเภทบู๊นะฮะ ก็ต้องใส่เกราะหนาๆกันนิดนึง โอเคครับ น้องเติ้ลเป็นหัวหน้าตี้ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ ลุยได้เลยครับเติ้ล ไปอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายนะครับ คือ จะไม่มีใครได้ยินเสียงที่เราแชทคุยกันในระหว่างเกมนะครับ ก็ อาจจะแบบ เหงาเหงานิดนึงอะไรอย่างนี้
Job. Wear a heavy jacket and carry heavier weapons.
เอ๊ะเรามีเตรียมอะไรได้บ้างเนี่ย Armor Escape Doctor Bag ไอ้พวกกระเป๋ายาอะไรพวกนี้เอาไหม ซื้อหมดเลย ซื้อหมดเลย รอบแรกใช่ป่ะ มันจะตายยากหน่อย โอเค โอเค ซื้ออย่างอื่นไปด้วยเลยครับ ซื้อ grenade ซื้อกระสุน ซื้อยา ซื้อให้หมดเลยอะ เพื่อความชัวร์ เราจะสามารถดูได้ว่าใครพกอาวุธอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ โอเค อ่าฮะ ไปครับ ลุย เรียบร้อย มาแล้ว งานนี้เริ่มต้นมาก็บู๊กันเลยหรือเปล่า อ๋อ เริ่มต้นมาอยู่ในรถเลยครับ ภารกิจนี้เป็นภารกิจขนยาไปส่งนะฮะ
Hey, there's too many cops out there.
เริ่มต้นนี่เราอยู่ในรถขนหมู มีซากหมู ซากเนื้อ แล้วก็มีพวกยาพวกนี้เป็นโคเคน
I get you a goddamn driver, okay?
เนี่ยครับ รถหยุดแล้วนะฮะ เมื่อกี้เห็นรถสั่นๆ ตรงนี้รถหยุด ตำรวจรอดักรออยู่ทั้งหมู่บ้าน มากันทั้งกรมตำรวจ มาแล้ว มีใครอยู่ตรงไหนบ้าง ควันขโมง โอเค โยนไปไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าเราต้อง
I'm searching for an escape driver right goddamn now.
รอคนขับรถพาหนีครับ ด่านนี้นี่ยิ่งอยู่นานตำรวจก็จะยิ่งโหดขึ้นโหดขึ้นนะ โหมีคน up skill โยนกระเป๋าได้ระยะไกลสามารถโยนจากข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันไดโหดจริงๆ โอเคกระเป๋าทั้งหมดมาหมดแล้วนะฮะ
You got this.
นะฮะ ตรงไหนเรามีประตูเอ้ยห้องนี้ไม่มีประตูนี่แปลว่ามันน่าจะให้ไปทางอื่นแน่เลย
Hey, 2 minutes.
อ๋อเหรอ
We have 2 more minutes until the pickup car. Not much longer.
อีก2 นาทีเอง รถจะมาละ ผมยังไม่อยากเปลืองกระสุนตอนนี้เลย
Find some cover.
ดนตรีเกมนี้นี่มันเร้าใจจริงๆน้องโอ๊ตออกไปไกลระวังนะครับ อันตราย เรายังต้องเฝ้ากระเป๋ากันอยู่นะฮะ จะถึงหรือยังรถที่จะมารับ
One more minute. Pickup's almost here.
อีก1 นาทีครับรถจะถึงแล้วเอามีตัวโล่เหรอ
Okay, the cops, they just stepped up their efforts. Tougher units incoming.
มีรถมารถตำรวจ
They're deploying SWAT units. Get ready to face some heavy firepower.
มีตัวอะไรมาบ้าง
30 secs. Get ready to move that coke.
อีก 30 วิอีก30 วิรถจะมารับยาแล้ว เฮ้ยมีเทสลา ตายแล้ว
Watch for flanking.
ไอตัวเทสลาเมื่อกี้มันเป็นตัวช็อตไฟฟ้านะครับ อันตรายเป็นอย่างมากถ้าอยู่คนเดียว เพราะมีพวกหมวกขาวมาเพียบเลย พวกหมวกขาวนี่ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ได้เวลาขนยารถมาทางไหน
Guys, the pickup is near that crane.
โอเคผมต้องไปเปิดประตู ปรากฏว่ารถมา
Get those bags into the truck. We need at least 4 Bags.
อ๋อเหรอโยนกระเป๋าข้ามได้เหรอ เชฟเทคนิคใหม่เพิ่งรู้ปุ๊บ ไม่พาม สบายใจ โยนยังไงวะให้ข้าม โอเคข้ามละ เอาใครดาวอ่ะ ไม่ใช่ โอ้ยมืดมืดมืด โดนยิงจากทางไหน เราเดินอ้อมไปทางไหนอะ น้องเติ้ลนำทางแล้วครับน้องเติ้ลรู้ว่าต้องไปทางไหนต่อ
Good luck, people.
<laughs> ไม่ต้องไปซ่อมไม่
Check your six. Tell response to roll it in.
โอเค มันอีกคนนึงเขาไม่รู้เรื่องอะเขาซ่อมแล้วอะ ไม่โปรฮะงานนี้คือไม่โปร <laughs> ตำรวจเอา คุณโอ๊ตล่วงแล้ว เอามีคนช่วยละ โอ้รอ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  มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรออยู่ข้างบนนี่ นี่ครับจุดส่ง
That's one in. Great. We need at least three more.
ต้องหมดอยู่แล้วมาถึงขั้นนี้ต้องขนไปทุกใบ
For Hector.
เขาให้เก็บเอาแค่3กระเป๋าผ่านแต่เราจะเอาเอาแค่4กระเป๋าผ่านแต่เราขนหมดทุกกระเป๋าทุกใบอยู่แล้วครับ
Great. Now we're making money here. That's six. I'm pleased, but I'm not surprised.
ตำรวจขึ้นมาตำรวจขึ้นมา เรียบร้อยตายหมด เฮ้ยกดผิด กดโยนระเบิดเวน
The escape driver is coming in now.
เอา รถมาแล้วรถมาแล้ว มีรถจะมาแล้ว
Escape has arrived. We're good to go.
ต้องรีบไปไม่งั้นเดี๋ยวรถตาย คนขับรถตาย ต้องรีบไปครับ มาด่วนเลยครับ ด่วนเลยครับ
Good job keeping it together in a tight spot.
โอ้โห
To the docks.
หนีได้ครับ เพราะถ้าเมื่อกี้ภารกิจคนขับรถเมื่อกี้ตายเราก็ต้องรอคนอื่นมารับอีกที ซึ่งมันจะเสียเวลาเยอะกว่าเดิม จะเป็นเฮลิคอปเตอร์มารับ อ่าฮะ โอเค ผ่านรอบแรก อย่างสบายใจ อันนี้เป็นภารกิจหลายวันนะฮะ วันแรกขนยาเรียบร้อยก็จะมาเป็นวันที่2
Offload the coke from the pickup. You'll need to signal Hector's boat in the warehouse to get him to come in. Once he's there, get the coke on board, and the boat driver will do the rest.
มีซื้อ sniper ด้วยมันจะช่วยเรา ยิงเหรอหรือยังไง อ๋อ sniper จะช่วยยิงก็ดีนะ น่าซื้อเหมือนกัน Ammo grenade doctor แล้วเราจะเจอบูลโดเซอร์ไหมซื้อไปเถอะ ชิวๆ อ่ะ ซื้อให้หมดละ ไป Ready Ready เหลือน้องโอ๊ตอะครับ น้องโอ๊ตยังไม่กด Ready โอ เค
Take the coke to the harbor. Signal the boat with the floodlights, and he'll come get it.
เอ๊ะ ด่านนี้มีกี่วันอะ2 วันหรือ3 วัน อืม
Good luck, everybody.
เริ่มงานก็บู๊กันเลยเช่นเคย
People, go secure them first for the transport.
ผมไปเองผมวิ่งเร็ว ต้องไปเปิดสัญญาณเรียกเรือหรือเปล่า หรือยังไง เปิดแล้ว
Get down on the ground now! Get down on the ground! Get down on the...
Find some cover.
จับตัวประกัน เล่น
Warehouse looks defensible.
Stay very fucking still, sunshine. Better get used to it.
Check your corners.
มาแล้วตำรวจบุก
Stay down. Yeah, I'm talking to you. Get moving. No, don't answer back, you twat!
ขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องเอากระเป๋าไปเก็บไว้ตรงไหนดีอะ อ๋อรถกระบะเลยนะรถกระบะตรงกลางนะ ตำรวจมันไม่เก็บเหรอหรือยังไง อ่าฮะ เฮ้ยเสียงเหมือนเทสลามา ตายยัง อันนี้เราส่งสัญญาณให้เรือมารับของแต่ว่ามันจะมีท่าเรือ ประมาณ3จุดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะต้องไปส่งของตรงไหน ทำไมมีกระเป๋าอยู่ตรงไกลๆด้วย อ๋อคือเดาว่ามันจะมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วแต่ ตาย ไอ้เหี้ยมันปล่อยตัวประกันเร็วมากเลยอะเห็นกับตาเลยอะ โอ้โห อ๋อนี่เราใช้แท็กติกการ แยกกระเป๋าไว้ตามท่าเรือนะครับท่าเรือที่1ท่าเรือที่2เราอยู่ด้านหน้าแล้วก็ท่าเรือที่3จะอยู่ด้านนู้นนะฮะ สังเกตว่าจะมีกระเป๋าอยู่ด้านไกลด้วยตรงนั้น ไม่ว่าจะมาทางไหนนี่ก็ พร้อมขึ้นได้หมด มาแต่ละรอบบางทีก็คนละที่ใช่ไหม อ๋อที่เดิมตลอด ขอกระสุนหน่อยอยากได้กระสุน ไม่น่าออกมาซ่าเลย ไหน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  แพ็กเกจใกล้ครบยัง
Hell of a beating you just handed out. I'm sure they'll come back for more, so use your time well now.
สุดยอด สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าแพ็กเกจคืออะไรนะฮะคือในแต่ละด่านนะครับจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นของพิเศษที่แบบซ่อนอยู่เป็น collectible อย่างเงี้ยซึ่งมันจะแบ่งเป็นชุดชุดหนึ่งก็จะมีแบบ สองสามไม่ใช่สองสามอันสี่ห้าอันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเมื่อเก็บครบก็จะสามารถเอาไปแลกของได้ ด็อกเก้าคือฝั่งนู้นเลยป่ะฝั่งไกลเลยป่ะ
Get the flags over here.
เฮ้ยมีคนโยนกระเป๋าลงน้ำด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่ เอาเชี่ย มันไปแล้วเมื่อกี้โยนพลาดด้วยมีคนโยนพลาดใบหนึ่ง
Chopper's on the way, people. Just hang tight.
อ๋อโยนได้แค่รอบละ4ใบถ้ามากกว่านั้นก็ จะเป็นปัญหามันจะตกน้ำแบบเมื่อกี้ฮะเสียเงินฟรี10,000ฮะ ก็ คิดซะว่า เอาเงิน10,000แลกกับโทฟี่ไปนะฮะ <laughs> พอกระเป๋าทุกใบ โดนเอาไปหมดแล้วเราก็คือรอเฮลิคอปเตอร์มารับปะ ถ้าผมเดินตกน้ำเองเป็นไรไหมเนี่ย
Hey, the escape chopper's here.
มันมี escape ว่ะ
If you feel lucky, you can go and get the rest of the bags. Otherwise, get out.
ตายหมดโอ้โห ปืนนี้มันโหดจริงๆ ทุกวันนี้ผมก็ใช้แทนสไนอยู่นะปืนนี้ อันนี้จริงๆเราสามารถจบฉากได้แล้วโดยการไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่เราจะรอส่งมอบของอีกรอบหนึ่ง อันนี้ระเบิดเวนเอาเรือมาแล้วเหรอ เรือมาแล้ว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 ไปส่งของแล้วโอ้รอด้วยอย่าเพิ่งไปนะเรือจ๋า กระเป๋าลงไปกี่ใบแล้ววะ ลงหมดยังเหลืออีกใบหนึ่งเรียบร้อยไป อะไรอย่างนี้ไอ้ที่ตกน้ำไปนี่มัน100,000หรือ10,000วะ <laughs> ไปแล้วครับจบภารกิจครับ ไปไปไปรีบไปรีบไป เย้จบฉากเรามาดูเงินกันว่าเราทำรายได้ไปเท่าไหร่จากการส่งยาครั้งนี้นะ ดูเหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่
In the hands of the distributor.
Offshore Account 700,000 เท่านั้นเอง
Enjoy the fruits of your labor.
แล้วก็ได้เงิน 170,000
Thank you for being forthright.
ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยครับโอ้โหประสบการณ์ 60,000 โอ้โหบวกอีก 18,000 70,000 โอ้โหประสบการณ์เป็นแสน โอ้โห ประสบการณ์เป็นแสนครับเยอะสะใจได้อีกหนึ่ง skill point เรียบร้อยปลดล็อกของด้วย ถือว่าคุ้มกันทีเดียวก็อันนี้เป็นภารกิจบูบูนะครับแต่ก็ยังไม่ยากมากเพราะว่ามันแค่ความยากระดับ hard เท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีแบบตัวศัตรูที่มันแบบแข็งแกร่งกว่านี้อีกมากมายหลายแบบก็ เอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าครับแล้วมาดูกันว่าเราจะบู๊กันหรือเราจะปล้นเงียบกันสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ